ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเลย แล้วก็เมื่อเทียบกับอายุนะ ประสิทธิภาพของอูการ์เต้เนี่ยจะชัดเจนก็คือการเล่นอย่างสม่ำเสมอ อันนี้มันเป็นบทความของ The National นะครับเขาบอกว่า จริงๆอะดีทุกอย่างอูการ์เต้เนี่ยได้ออกมาพูดเลยนะ ที่นี่ดีทุกหมดทุกอย่างเลย และมีความสุขมาก ความรู้สึกในการฉลองประตูชัยชนะ ความสุขของแฟนบอลที่นี่สุดยอดมาก นี่คือสิ่งที่อูการ์เต้กล่าวหลังจากจบเกมชนะแมนซิตี้นะ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอูการ์เต้มีคุณสมบัติในการเป็นโครงสร้างหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้ว เขาพอใจกับผลลัพธ์ในวันนี้ และเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปกับสเปอร์นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับ เดี๋ยว line up 11 ผู้เล่นตัวจริงจะมี เดี๋ยวไปเราดูกันนะว่าอูการ์เต้จะได้ลงสนามหรือไม่นะครับ คราวนี้นะครับเราจะเข้าสู่นะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในคืนนี้นะครับ